โดยในคลิปนี้ผมได้สร้างเจ้าสิ่งนี้มาใน Minecraft Hardcore ของผม ซึ่งมันจะเป็นอะไรและจะเป็นสิ่งที่อลังการหรือไม่ ก็สามารถไปดูในคลิปกันได้เลยครับ เปิดคลิปมาก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะครับผม ขอไปเอาของก่อนดีกว่า เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะสร้างอะไรที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับผม เพราะมันน่าจะต้องใช้บล็อกหินแบบเยอะพอสมควรเลยนะ แต่เรื่องบล็อกหินเนี่ยผมก็ไม่ได้กังวลอะไรมากหรอกครับผม เพราะว่าในกล่องของผมเนี่ยมันมีแบบเยอะมากๆเลย คือกล่องใหญ่ก็น่าจะเต็มนั่นแหละ เนี่ยผมมาอยู่ในกล่องนี้ครับ นี่ครับผม คือเยอะพอที่จะสร้างแบบสิ่งที่เราจะทำในคลิปนี้คือมันน่าจะพอแน่นอนแหละ ตอนนี้ก็น่าจะพอแหละมั้ง เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ค่อยมาเอาเพิ่มแล้วกัน งั้นหลังจากนี้เนี่ยผมขออนุญาตไปหาของก่อนนะครับ เพราะว่าของที่ต้องเตรียมเนี่ยมันก็น่าจะเยอะพอสมควรอยู่แหละ ซึ่งในณตอนนี้ผมก็ได้เตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยทั้งหมดประมาณนี้น่าจะพอนะ ผมไม่น่าจะต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้ว มันจะพอดีเลยแหละ โดยพื้นที่ที่ผมจะสร้างเนี่ย มันจะเป็นด้านหน้าตรงนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พื้นหญ้าตรงนี้แป๊บนึงครับ จะเป็นตรงนี้เลย นี่ผมจะวางกล่องไป แล้วก็วาง hopper ไปด้านหลังครับ นี่มาแบบนี้ครับ วิเกตนี่ก็รำคาญนะเว้ย เนี่ยแล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้เราวางพรมตรงนี้ครับ นี่ปิดตัวนี้นะ ส่วนขั้นตอนต่อมาให้เราวางบล็อกปิดด้านล่างเนี่ยผมล้อมรอบไปแบบนี้เลยครับ แล้วก็เรายกขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่ง โอเคมันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่มันจะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะวางบล็อกจากด้านล่างตรงนี้ครับผมไปด้านบน 18 บล็อกนะ โดยความสูงประมาณนี้เนี่ยมันจะเป็นพอดีกับให้พวก monster มันตกลงมาด้านล่างครับผม ถ้าสูงกว่านี้เนี่ย monster มันอาจจะไม่เกิดก็ได้ครับ โอเคเนี่ยผมพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยให้เราต่อมาตรงนี้ครับผม คือยาวออกไปครับผมทุกด้านเลยนะ8บล็อกเนี่ย ตัวนี้ก็8บล็อกเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็8แล้วก็ตัวนี้ก็8เหมือนกัน ก็คือทุกด้านเลยนะ8บล็อก ส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราทำเนี่ยผมตีกรอบด้านข้างนี่เลยครับ นี่ตามที่ผมลากนี่แล้ว นี่คือ ประมาณนี้เลยครับ พอขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราต่อขึ้นมาอีกบล็อกนึงครับ เนี่ยผม คือล้อมรอบเหมือนเดิมเลยนะ แค่ขึ้นมาบล็อกหนึ่ง เดี๋ยวพอได้ประมาณนี้แล้วเนี่ย ก็ให้เราออกมาด้านข้างนี่ครับผม เราต่อบล็อกเนี่ยจากตรงนี้ไปจนถึงมุมนู้นครับผมให้มันชนกันนะ แล้วก็ ปิดตรงกลางเลยครับผมเนี่ยคือตรงกลางที่รูใหญ่ตรงนี้เลยนะเนี่ยตรงกลางนี่เลย คือปิดไปหมดแล้วครับผม ให้มันเหลือแค่ช่องที่เราจะใส่น้ำแค่2ช่องนั่นเองครับผมจากนั้นคือปิดหมดเลยนะ เนี่ย คือปิดไปทั้งหมดเลย คือทั้ง4มุมแล้วนะคือต้องปิดไปให้หมด โอเคประมาณนี้น่าจะได้ ก็เนี่ยผมมันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ คือ เนี่ยมันจะสวยขึ้นมากเลยโอเคผมก็ตอนต่อไปครับผมจะวาง ตรงนี้ผมขึ้นมา2บล็อกนะ เนี่ยผม แล้วก็ ปิดล้อมรอบตรงนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวผมต่อบล็อกขึ้นมา2บล็อกนะแล้วก็เราก็ต่อไป คือจนถึง รอบหนึ่งเลยนะ โอเคเสร็จสักที เดี๋ยวทีนี้ก็เป็นการวางน้ำด้านล่างนี่ต่อครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำเป็นน้ำ Infinity ก่อนแล้วกัน เนี่ยผมเอาถังน้ำมาแล้วเราก็ใส่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ คือน้ำมันจะไหลนะครับจนถึงตรงนั้นพอดีเลย แล้วก็ใส่ทุกด้านนะครับผม ทุกฝั่งเลยนะ ทั้ง4ด้าน โอเคครับส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะวางเป็น trapdoor กันนะครับผม เนี่ยก็จะวางตรงนี้ครับผม นี่คือยาวตรงนี้เลยนะ คือทุกด้านเลยสี่ด้านเนี่ย โอเคครับผมพอได้ประมาณนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาทำหลังคากันนะครับ ส่วนหลังคาเนี่ยผมจะทำเป็นแบบ ทำแบบแล้วกันนะครับผมเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะเพราะว่าผมจะวางสแลบไปด้วย คือผมจะทำทีเดียวเลยครับ และตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห คือผมบอกเลยนะ โคตรนานอ่ะกว่าจะทำเสร็จอะ คือผมนั่งทำเนี่ยมือผมแบบเมื่อยไปหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วที่ลงอุบาทจัดเลยครับ ผมไปลง เดี๋ยวขอลองตรงนี้หน่อยว่ามัน จะเป็นแบบนั้นไหม อ้าวเฮ้ยจะมาเป็นแบบนี้แล้วผมจะลงยังไงล่ะเนี่ย ชิบหายแล้วครับ ลองฟังนี่หน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห หล่นนี่คือ มีเรียบร้อย โอเคประมาณนี้น่าจะได้ นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเจ็บ เนี่ยผม monster ตัวแรกครับมาแล้วครับ <laughs> ตัวเดียวจริงๆด้วยไม่มีตัวอื่นแถมมาเลย ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับผมที่ผมจะปิดคลิปนะครับ ก็ชื่นชอบก็ไม่เอ่ยถ้าหากใครชื่นชอบเนี่ยก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผมแบบเล็กๆน้อยๆก็ตามอ่ะมันจะเป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับผมเนี่ย งั้นคลิปนี้ก็เอาไปเพียงแค่นี้กันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ